การจับผิดคนโกหกไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ทุกคนสามารถเรียนรู้เคล็ดลับบางประการ เพื่อที่จะไม่โดนหลอกลวงได้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เคล็ดลับที่สามารถช่วยให้คุณ เป็นผู้ที่ฉลาดทันและจับผิดคนโกหกได้อย่างแม่นยำ สิ่งแรกที่ต้องทำคือสังเกตท่าทาง และการแสดงออกของคนที่พูด คนที่โกหกมักจะมีการแสดงท่าทางที่บ่งบอกถึงความเครียด เช่นการกระพริบตาถี่ๆ หรือการหลบตา การโกหกจะทำให้ร่างกายของคนโกหกไม่สบายตัว และแสดงออกทางท่าทางอย่างชัดเจน นอกจากนี้การสังเกตคำพูดก็สำคัญ คนที่โกหกมักจะพูดสิ่งที่ขัดแย้งกับตัวเอง หรือพยายามทำให้ฟังดูเหมือนว่าพวกเขากำลังพูดความจริง บางครั้งพวกเขาจะตอบคำถามโดยการใช้คำพูดที่คลุมเครือ หรือเลี่ยงที่จะตอบตรงๆ นอกจากนี้คนที่โกหกมักจะไม่สามารถเล่ารายละเอียดของเหตุการณ์ได้ อย่างชัดเจนหรือไม่สามารถเล่าเรื่องราวต่อเนื่องได้ดี เพราะพวกเขากำลังสร้างเรื่องขึ้นมา แต่ถ้าคนที่พูดเป็นจริงมักจะสามารถเล่ารายละเอียด และเรื่องราวได้อย่างละเอียดและต่อเนื่อง การฟังเสียงที่เปลี่ยนแปลงก็เป็นอีกจุดที่สำคัญ เมื่อคนโกหกพูดมักจะมีเสียงที่เบาหรือเสียงสั่น เนื่องจากความเครียดที่เกิดขึ้นในขณะโกหก ในทางกลับกันคนที่พูดความจริง มักจะมีเสียงที่มั่นคง และมีความมั่นใจมากกว่า สิ่งที่ควรระวังอีกอย่างคือการใช้คำที่ไม่ชัดเจน หรือการตอบคำถามแบบไม่ตรงประเด็น คนโกหกมักจะหลีกเลี่ยงการตอบคำถามที่ตรงไปตรงมา และจะพยายามหาทางเลี่ยงคำถามนั้น หากคุณสังเกตเห็นว่าคำตอบที่ได้รับนั้นไม่ตรงกับคำถาม หรือดูเหมือนมีการเบี่ยงเบนจากประเด็นหลัก อาจจะถึงเวลาที่ต้องระมัดระวังแล้ว การจับผิดคนโกหกไม่ได้หมายความว่าเราต้องสงสัยทุกคน แต่มันช่วยให้เราเป็นคนที่ระมัดระวังมากขึ้น รู้จักแยกแยะระหว่างคำพูดที่มีความจริงกับคำโกหก ท้ายที่สุด การรู้จักเคล็ดลับเหล่านี้ จะช่วยให้คุณสามารถป้องกันตัวเอง จากการถูกหลอกลวง และไม่ตกเป็นเหยื่อของการโกหกได้ อย่าลืมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฟัง และสังเกตทุกๆอย่างอย่างรอบคอบ และรู้จักตั้งคำถามเมื่ออะไรบางอย่างดูไม่น่าเชื่อ การจับผิดคนโกหกนั้นสามารถทำได้หลายวิธี แต่การสังเกตสัญญาณที่บ่งบอกถึงการโกหกนั้นสำคัญที่สุด บางครั้งคนโกหกจะพูดเกินจริง หรือพยายามทำให้ตัวเองดูดีเกินจริง เช่นการกล่าวถึงสิ่งที่พวกเขาไม่เคยทำ หรือพยายามยกเหตุผลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง หากคุณสังเกตเห็นลักษณะการพูดที่เช่นนี้ ก็เป็นสัญญาณที่ควรให้ความสนใจ อีกเทคนิคที่ช่วยให้จับผิดคนโกหกได้ คือการถามคำถามที่ตรงไปตรงมา และดูว่าคำตอบของพวกเขาจะสอดคล้องกันหรือไม่ คนที่โกหกมักจะตอบคำถามด้วยการเปลี่ยนแปลงคำพูด หรือพยายามทำให้คำตอบของตัวเองฟังดูน่าเชื่อมากขึ้น การถามคำถามเพิ่มเติม และพยายามให้เขาพูดต่อไป จะช่วยให้เห็นความไม่ตรงกันในคำพูดได้ ในบางครั้งคนโกหกจะมีการยกเหตุผลที่ฟังดูมีเหตุผล เพื่อป้องกันตัวเองแต่เมื่อทบทวนให้ดี เหตุผลเหล่านั้นมักจะไม่มีมูลความจริง หรืออาจจะเป็นการให้ข้อมูลที่ไม่ตรงประเด็น หากเราสังเกตให้ดีๆ จะสามารถรู้ได้ทันทีว่า เขากำลังพยายามหลบหลีก และปกปิดบางอย่างที่ไม่ต้องการให้เราเห็น อีกสิ่งหนึ่งที่คนโกหกมักจะทำคือการหลีกเลี่ยงการให้ข้อมูลเพิ่มเติม เมื่อเราเริ่มถามคำถามที่เจาะจงมากขึ้น พวกเขาจะเริ่มมีท่าทีกลัวหรือวิตกกังวล และมักจะพยายามตอบให้สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการให้รายละเอียดมากเกินไป คนที่พูดความจริงจะสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยไม่ลังเล และไม่รู้สึกกังวลหรือเครียดจนเกินไป อีกวิธีหนึ่งที่สามารถใช้จับผิดคนโกหกได้คือ การสังเกตการใช้ภาษากาย คนที่โกหกมักจะไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายได้ดี พวกเขามักจะมีท่าทางที่แสดงถึงความเครียด เช่นการขยับมือมากเกินไปหรือการกอดอก บางครั้งการพูดโดยไม่มีการเคลื่อนไหวก็เป็นสัญญาณ ของคนที่โกหก เพราะพวกเขากลัวที่จะเปิดเผยอารมณ์ตัวเอง การจับผิดคนโกหกจึงไม่ใช่แค่การฟังคำพูดเท่านั้น แต่การสังเกตท่าทาง และภาษากายก็เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญ การสังเกตการเปลี่ยนแปลงในท่าทางและคำพูด จะทำให้เราสามารถแยกแยะได้ว่า คนที่พูดกับเรากำลังโกหกหรือไม่ ท้ายที่สุดสิ่งสำคัญที่สุดคือการฟังเสียงภายในตัวเอง หากคุณรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ไม่เข้าท่า หรือคำพูดบางอย่างที่ฟังดูผิดปกติ อย่าลังเลที่จะตั้งคำถามและสังเกตให้ดี การรู้จักจับผิดคนโกหกจะช่วยให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง และยังทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจมากขึ้น อีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ช่วยในการจับผิดคนโกหกคือการฟังเรื่องราวที่ไม่สอดคล้องกัน เมื่อคนโกหกเล่าเรื่อง บางครั้งพวกเขาจะไม่สามารถทำให้เรื่องราวทั้งหมดสอดคล้องกันได้ การเล่าเรื่องที่ขาดรายละเอียดหรือความสมบูรณ์ เป็นหนึ่งในสัญญาณที่บ่งบอกว่าคนคนนั้นอาจจะกำลังโกหก เมื่อเราได้ยินเรื่องที่ฟังดูไม่สมเหตุสมผล หรือขัดแย้งกับสิ่งที่เขาพูดในช่วงก่อนหน้า มันอาจจะเป็นสัญญาณที่ต้องสังเกตให้ดี นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงคำบางคำที่ไม่จำเป็น หรือการใส่รายละเอียดที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในเรื่อง ซึ่งอาจจะเป็นกลวิธีของคนโกหกที่พยายามทำให้คำพูดดูสมจริงมากขึ้น พวกเขามักจะใส่คำอธิบายหรือข้อมูลที่ไม่จำเป็น เพื่อให้คำโกหกของพวกเขาดูมีน้ำหนักมากขึ้น การหลีกเลี่ยงคำถามที่เฉพาะเจาะจง หรือไม่สามารถให้รายละเอียดที่ตรงไปตรงมาได้ เป็นอีกหนึ่งสัญญาณของการโกหกที่ต้องระวัง การตั้งคำถามที่ละเอียดและเจาะจง จะช่วยให้เรารู้ว่าคนที่พูดสามารถตอบคำถามได้ดีแค่ไหน คนที่โกหกจะพยายามเลี่ยงคำถาม หรือให้คำตอบที่เป็นการปัดความรับผิดชอบ เช่นการตอบว่าไม่รู้หรือไม่แน่ใจ ในบางกรณีพวกเขาอาจจะพยายามชักจูงให้คุณสนใจประเด็นอื่นๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการตอบคำถามตรงๆ การจับผิดคนโกหกยังสามารถทำได้โดยการใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเวลา คนโกหกมักจะไม่สามารถบอกเวลาหรือรายละเอียดของเหตุการณ์ได้อย่างแม่นยำ หรือพวกเขามักจะมีความไม่สอดคล้องในลำดับเวลา เช่นเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไม่ตรงกัน หรือมีการกล่าวถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเร็วเกินไป คนที่พูดความจริงจะสามารถระบุเวลา และรายละเอียดต่างๆ ได้อย่างมั่นใจและแม่นยำ อีกวิธีหนึ่งที่สามารถใช้ตรวจสอบความจริงคือการจับผิดการตอบสนองในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เมื่อมีคำถามที่ไม่คาดคิด เข้ามาคนโกหกอาจจะแสดงความตกใจหรือสับสนเล็กน้อย พวกเขามักจะไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้ทันที หรือมีเวลาชั่วขณะในการคิดก่อนที่จะตอบ โดยทั่วไปแล้วคนที่พูดความจริงจะตอบทันที หรือไม่ทำให้คุณรู้สึกถึงความลังเลใจในคำตอบ สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการใช้สัญชาตญาณของตัวเอง หากคุณรู้สึกว่าอะไรบางอย่างไม่ปกติ หรือมีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสงสัย การตั้งคำถามและสังเกตอย่างละเอียด จะทำให้คุณสามารถรู้ได้ว่า เขากำลังโกหกหรือไม่ การฝึกฝนในการจับผิดคนโกหกเป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป ต้องใช้เวลาและความใส่ใจในการสังเกต และแม้จะมีเคล็ดลับมากมาย สิ่งสำคัญคือการให้ความสำคัญกับสัญญาณทั้งหมด และใช้ประสบการณ์ของคุณในการประเมินสถานการณ์ การจับผิดคนโกหกเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝน และมีความละเอียดอ่อน มันไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้เพียงแค่ใช้วิธีการเดียว แต่ต้องพิจารณาจากหลายๆ ปัจจัยร่วมกัน การสังเกตท่าทางการฟังเสียง และการวิเคราะห์คำพูด จะช่วยให้เราเข้าใจได้มากขึ้นว่า คนที่พูดกำลังพูดความจริงหรือไม่ ในบางครั้งคนโกหกอาจจะใช้วิธีการที่แยบยลมากขึ้น เช่นการใช้คำพูดที่มีน้ำเสียงที่ดูน่าเชื่อถือ หรือการให้ข้อมูลที่เหมือนจะเชื่อมโยงกันได้ดี แต่หากเราสังเกตในรายละเอียด บางสิ่งบางอย่างจะเริ่มปรากฏให้เห็น เช่นความขัดแย้งในคำพูดหรือความไม่สอดคล้องกันในเหตุการณ์ การที่เราไม่หลงเชื่อคำพูดเพียงแค่ฟังคำพูดอย่างเดียว แต่ใช้การสังเกตทุกอย่างรอบตัว จะช่วยให้เราเห็นความแตกต่างระหว่างคนที่พูดจริง กับคนที่กำลังโกหก นอกจากนี้การถามคำถามที่ยากขึ้น หรือการทำให้เขาต้องตอบคำถามในเชิงลึก จะช่วยเปิดเผยความไม่สอดคล้องในคำพูดได้ คนที่พูดความจริงมักจะไม่รู้สึกกังวล หรือมีอาการสั่นสะเทือนเมื่อถูกถาม แต่คนที่โกหกจะมีความเครียดที่แสดงออกมาทางท่าทาง หรือความลังเลในการตอบคำถาม การตั้งคำถามที่มีหลายมุมมอง หรือการถามคำถามในลักษณะที่ทำให้คนพูดต้องคิดใหม่ จะช่วยให้เราเห็นว่าคำตอบที่ได้รับนั้น มีความเป็นจริงหรือไม่ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือการฟังเสียงและการตอบสนอง คนโกหกมักจะมีเสียงที่เบาหรือไม่นิ่ง หรืออาจจะมีเสียงที่ดูประหม่า ขณะที่คนที่พูดความจริงจะมีเสียงที่หนักแน่นและมั่นใจ บางครั้งการจับผิดคนโกหกก็ไม่ได้หมายความว่า เขาจะพูดคำโกหกตลอดเวลา แต่จะมีจุดที่คำพูดของเขาเริ่มไม่ตรงกับความเป็นจริง หรือไม่สามารถให้คำตอบที่สอดคล้องกันได้ การจับผิดคนโกหกยังสามารถทำได้โดยการทบทวนพฤติกรรมของเขาในอดีต หากเขาเคยมีประวัติการโกหกมาก่อน หรือตอบคำถามในลักษณะที่ผิดปกติ มันอาจจะเป็นตัวบ่งชี้ที่บอกเราได้ว่าคำพูดในปัจจุบันนั้นอาจจะไม่จริง การศึกษาพฤติกรรมและท่าทางของคนที่พูด จะช่วยให้เราค้นพบความแตกต่าง ระหว่างการพูดที่มีความจริงใจและการโกหก แต่ทั้งนี้ก็ต้องระมัดระวังการตัดสินใจอย่างรุนแรง การจับผิดคนโกหกต้องมีความรอบคอบ ไม่ควรตัดสินจากสิ่งที่เห็นแค่ชั่วขณะ และต้องพิจารณาทุกปัจจัยร่วมกันอย่างสมดุล ท้ายที่สุดสิ่งที่สำคัญคือการรักษาความสัมพันธ์ กับคนรอบข้างให้ดี และอย่าลืมว่าในบางกรณีการเชื่อใจเป็นสิ่งที่สำคัญ ในขณะเดียวกันก็ต้องรู้จักปกป้องตัวเองจากการถูกหลอกลวง การรู้ทันคนโกหกจะช่วยให้เรามีความมั่นใจ และสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติ โดยไม่ตกเป็นเหยื่อของคนที่มีเจตนาไม่ดี การจับผิดคนโกหกเป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้ตลอดเวลา และการฝึกฝนจะช่วยให้เราสามารถทำได้ดีขึ้น ความสามารถในการสังเกตพฤติกรรม และคำพูดของผู้อื่น จะช่วยให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในการตัดสินใจ ในบางครั้งเรามักจะรู้สึกสงสัย แต่ไม่แน่ใจว่าจะต้องจัดการกับสถานการณ์อย่างไร การใช้เวลาในการพิจารณาทุกแง่มุม รวมถึงสัญชาตญาณภายในตัวเรา จะช่วยให้เราทำการตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผล บางครั้งคนโกหกอาจจะใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อนมากขึ้น พวกเขาอาจจะศึกษาวิธีการที่ทำให้คำพูดของตัวเองดูน่าเชื่อถือ ดังนั้นการจับผิดคนโกหกจึงไม่สามารถใช้เพียงแค่กลยุทธ์เดียวได้ เราต้องใช้การสังเกตหลายๆ ปัจจัยร่วมกัน ทั้งภาษากายเสียงที่ใช้และรายละเอียดในคำพูด นอกจากนี้การพูดถึงเรื่องที่อาจจะเป็นความลับ หรือเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด ก็เป็นวิธีหนึ่งที่คนโกหกมักจะไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อคุณถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ไม่คุ้นเคย หรือสิ่งที่พวกเขาไม่คิดว่าจะถูกถาม พวกเขาอาจจะแสดงอาการวิตกกังวล หรือไม่สามารถตอบคำถามได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้บางคนอาจจะใช้คำพูดที่ฟังดูเหมือนถูกต้อง แต่เมื่อพิจารณาลึกๆ แล้ว มันกลับไม่มีความสมเหตุสมผล การตอบคำถามแบบนี้ อาจจะเป็นการพยายามบิดเบือนความจริง เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับได้ว่าโกหก สิ่งที่สำคัญคือการรู้จักระวัง ไม่ทุกคำพูดที่เราได้ยินจะเป็นความจริงเสมอไป และแม้ว่าบางครั้งอาจจะยากที่จะจับผิด แต่การสังเกตท่าทาง และคำพูดอย่างละเอียด จะช่วยให้เราค้นพบความไม่สอดคล้อง หรือสิ่งที่ไม่ปกติในเรื่องราวที่คนคนนั้นเล่า การตั้งคำถามหรือการลองพูดถึงเหตุการณ์ในมุมที่ต่างไป ก็เป็นวิธีที่สามารถทดสอบความน่าเชื่อถือของคำพูดได้ คนที่พูดความจริงจะสามารถปรับตัว และตอบได้อย่างคล่องแคล่ว โดยไม่รู้สึกกังวล หรือมีความผิดปกติในคำตอบ แต่คนที่โกหกจะอาจจะพยายามเลี่ยงคำถาม หรือให้คำตอบที่ดูไม่ค่อยสัมพันธ์กับคำถามนั้น การจับผิดคนโกหกก็เหมือนกับการฝึกฝนทักษะอื่นๆ เราต้องมีความตั้งใจและฝึกฝนอยู่เสมอ สิ่งที่สำคัญคือการไม่มั่นใจมากเกินไป และต้องระมัดระวังในการตัดสินคนอื่น การจับผิดคนโกหกต้องทำด้วยความระมัดระวัง ไม่ควรตัดสินเพียงแค่จากสิ่งที่เห็น หรือได้ยินในชั่วขณะเดียว เราต้องคำนึงถึงภาพรวมและตรวจสอบทุกๆ รายละเอียด ก่อนที่เราจะทำการตัดสินใจ ท้ายที่สุดการรู้ทันคนโกหกจะทำให้เรามีความมั่นใจ และสามารถป้องกันตัวเองจากการถูกหลอกลวง แต่สิ่งสำคัญคือการไม่ตกเป็นเหยื่อของคำพูดที่ฟังดูดีเกินไป การใช้ทักษะการสังเกตอย่างรอบคอบ จะช่วยให้เรามีชีวิตที่ปลอดภัยจากการโกหกและการหลอกลวง